เดวิด เบนาบิเดสผิดหวังกับการชกไฟต์ล่าสุดของเจอร์เมล ชาโลกับทางคาเนโล โดยล่าสุดนั้นเดวิด เบนาบิเดสแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเจอร์เมล ชาโลแชมป์หลายสถาบันในรุ่นซูเปอร์เวลเทอร์เวทในไฟต์ล่าสุดที่ทางชาโลเองอาจหาญเพิ่มพิกัดน้ำหนักตัวเองไปถึงสองพิกัดรุ่นเพื่อขึ้นไปชกฟาดปากกับทางซาอูลคาเนโลอัลวาเรสและท้ายที่สุดนั้นก็เป็นทางคาเนโลที่เอาชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยเก้า สองเสียงและ หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยแปด ทำให้คาเนโลยังคงรักษาเข็มขัดทั้งสี่เส้นของสี่สถาบันหลักได้สำเร็จซึ่งเดวิด เบนาบิเดสเขาได้แสดงความคิดเห็นล่าสุดถึงไฟต์นี้ว่าผมรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนะรู้ไหมเพราะผมนั้นยกย่องชาโลที่เขาเป็นแชมป์โลกหนึ่งเดียวในพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ผมคิดว่าเขาเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยมรู้ไหมผมหวังว่าเขาจะออกไปต่อสู้อีกสักหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วผมไม่สามารถพูดแทนนักชกคนอื่นได้ผมไม่รู้ว่านักชกคนอื่นคิดอย่างไรและนักชกคนอื่นต้องผ่านอะไรมาบ้างแต่คุณรู้ไหมผมหวังว่าเขาชาโลจะผลักดันมากกว่านี้อีกสักหน่อยคุณรู้ไหมเขาเป็นนักชกที่เก่งมากผมหวังว่าเขาจะท้าทายกับตัวเองมากกว่านี้เดวิด เบนาบิเดสบอกกับทาง boxing scene dot com สำหรับทางเดวิด เบนาบิเดสในไฟต์ต่อไปเขาจะขึ้นชกกับทางดิเมนทิอุส แอนเดสในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ในคู่เอกของรายการโชว์ไทม์นั่นเอง